นะครับ
ค่ะ ระวังแป๊บนึง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องจันจินะคะทำสีผมเสร็จแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะ ไปส่องน้องเลยค่ะ ไปเลยไปเลยตามไปเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ทักทายกล้องนิดนึงค่ะ แฟนคลับเยอะนะคะ จันจิเนี่ยแป๊บนึงนะ
สวยงามค่ะสวยค่ะ
ค่ะ ไหนดูสีผมสี อันนี้ไม่แดงไม่ทองนะคะ อันนี้มานี่คนนี้ อะไรนะเป็นต่อพี่อู๊ดเป็นต่อเป็นคนทำให้นะคะ
พี่อู๊ดพี่อู๊ด
นี่พี่อู๊ดค่ะ
ว่างจาก
สีอะไรลูก
ว่างจากซิทคอม
ซิทคอมว่างจากซิทคอมก็มาทำสีผมให้ อันนี้สีอะไรพี่อู๊ดค่ะเนี่ยเปิดผมเบาๆสีอะไรคะสีเหลือง
ว้าว
สีเหลือง
สีอะไรจริงๆเอาพูดเร็วๆเลยสีอะไร สีบรอนธรรมชาตินะคะ สีบรอนธรรมชาติสวยไหม
สวย
แล้วก็ติดตามชมคลิปของน้องด้วยไม่ต้องส่องพี่แจ็คนะส่องแต่ผู้หญิงเน้นแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเดี๋ยวก็โดนด่าอีกวันนั้นนะกระเทยปากแดงวันนั้น จริงๆวันนั้นอ่ะ
โอ้ยสวย
เพราะส่องกระเทยปากแดงไม่พูดมากอะไรเงี้ยก็วันนี้มัน Socialcam ใน Socialcam ของร้าน
ช่วย แคม
มาดูไปเดี๋ยวพาไปส่งน้องจันจิ มาดูนะสีผมของน้องค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่ค่ะ จะได้รู้ว่าฟ้ากับเหวเป็นยังไงนะคะ ยืนตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปไปทางน้องเลยนะเดี๋ยวพี่
ผมต้องเอาเก้าอี้ด้วย
ไม่ต้องยืนตรงนี้เลยตรงนี้เลยมานี่แก้ผ้า
หน้าแดงหน้าแดง
มาดูฟ้ากับเหวนะคะ
หน้าแดง
พูดจะไม่กล้าถ่าย
มาเร็วๆเร็วๆพี่ถ่ายให้เร็วๆลูกค้ารอ ยืนให้สบายเลยค่ะนี่นะคะ เนี่ยผลของการไม่กินนมนะคะมีเมียก่อนไปค่ะนิดนึงค่ะ1 2จันจิยืนให้เต็มเหนียวเลยค่ะยืนโพสเลิศๆเลยลูก พี่อุ๊ดขยับมานิดนึงค่ะเขาชื่อพี่บ๊อบนะคะ1 2ค่ะเอาใหม่นิดนึงค่ะ1 2เลิศโยค่ะ ตอนเป็นเด็กเขาอยากกินนมนะแต่ว่ารถนมไปคว่ำอยู่หน้าหมู่บ้าน
มาไม่ถึง
รถนมไปยางแตกหน้าหมู่บ้านไม่ได้กินนมนะคะเนี่ยค่ะไปส่งน้องกัน
คว่ำก่อน
มาเร็วๆผู้ชายแป๊บนึงนะคะ มาเร็วๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณเล่น ส่งน้องค่ะมาแล้วไปเลยลูกไป
ค่ะไปสวัสดีค่ะ
อุ้ยค่ะมาเดี๋ยวพี่ไปอัดคลิปด้วยไปลงไปเลย
อะไรค่ะ
อันนี้ปวกของร้านนะคะชอบแท้เสาของบ้านนะคะนี่ค่ะอันนี้ อย่างนี้เลยค่ะ
รถพนักงานในร้าน
ดู โพสเต็มเหนียวเลย แล้วไปอัพ status ไปอัพอะไรเฟซบุ๊กร้าน1 2
ต้องแบกผมอีกด้านหนึ่ง
แหวกก็มาสิ
ไม่ นี่
นะคะ
หนึ่งสองพี่โอ๊ตลงมา ค่ะมาแท็กให้หน่อยเร็วๆลูกค้าพี่จะรีบ ยืนแหวกผมให้น้องสิลูกขย่งเท้าให้ขย่งให้หน่อย แล้ว มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ดิ ถ่ายกับน้องไง
ค่ะ
ค่ะหนึ่งสอง ยืนตรงนี้ลืมไปอันนี้มันซ้อนด่าเขาแล้วลูกขยับมา ค่ะหนึ่งสอง ค่ะเอาแสงข้างล่างด้วยนะขอข้างล่างไปแล้วนะไปส่งน้องอย่าลืมไปดูนะอยู่ใน YouTube ของน้องนะน้องเพิ่งปล่อยมาชื่ออะไรนะลูก
ค่ะ เพลงออดิชั่นนะคะ GAIA ค่ะ
ไกอาของออดิชั่นไกอานะคะ
featuring J Park นะคะ
ไปดูน้องนะพี่รับรองว่าคุณภาพคับแก้วมากก็คือมีน้องจอยด้วยอะไรด้วยจอยอะไรนะจอยลาเนียค่ะอันนี้ก็เจนจินี่ก็จันจินี่ก็เลิศนะ
ค่ะ จอยไลเนีย
ไปดูโปรไฟล์วันนั้นหลังจากที่เราทำสีไปขนลุกค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผีหลอกนะโปรไฟล์แน่นมากไปเดี๋ยวดีค่ะ มาหากันบ่อยๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ